เอาแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันในช่องล้านนาเกมมิ่งนะครับไปเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่นกันนะครับมา ep สองกับเกมใครคือฆ่าตรกรนะครับนั่นก็คือเกม Among Us นั่นเองนะครับโอ้ตอนนี้มีคนเข้ามาเต็มเลยผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก็บ่ได้นี่ไปไปกันนะครับอืมเจออันนี้ตัวผมนะครับอันนี้ตัวผมไปเริ่มเกมได้ใครคือฆ่าตรกรโอเคผมเบิร์ใจฆาตกรนะครับผมเป็นคนธรรมดาผมจะตามเพื่อนไปนะครับตามเพื่อนเอ้ยตะกี้ผมเห็นคนมุดต่อไปนี่เออตะกี้ผมเห็นผมเห็นบ่ะกด report เลยวะสีฟ้ามันผมเห็นสีฟ้ามุดต่อไปนี่นี่เอ้ยสีเขียวมุดต่อมันมันมุดได้บ่ะผมนึกว่ามันมุดมุดบ่ได้นะครับอืมแป๊บหนึ่งนะครับเอ้ยประกาศ Imposter บ้า Start watch watch ไผ่มันส่งไออย่างมาน่ะอิงมันโบดไผ่ผมว่าสีฟ้าแปลกๆเลยเลหมูเนี่ยอืมผมโหวตเจ้าสีเขียวแล้วกันอะกรีนมีคนโหวตผมก็เอ้ยมีคนโหวตผมด้วยเหรอมีคนโหวตผมตัวห่อผมบ่แม่นเด้อผมเป็นคนธรรมดาสรุปมันคือไอ้หยังนี่ใครคือฆ่าตรกรอ้าว บ่มีไผสักคนออกโอ้ย ตายละ ผมจะเป็นเหยื่อล่อแทน ผมจะไปทำ quest ทำ quest กัน บอสีแดงนี่ อยู่คนเดียวแต่เด้อ เออ เอ้ย สีชมพู ผมบอกแม่นเด้อครับ ถ้าผมแม่นผมก็คงฆ่าคุณไปแล้ว เอ้ย สีขาวตายปะ สีขาวตาย แสดงว่าสีขาวมาใจฆาตกรละ ผมว่าเด้อ คนที่อยู่ใกล้ สีขาวคือสีฟ้าเลยผม จะโหวตสีฟ้าเด้อ ผมสงสัยสีฟ้าป่ะ อืม ผมว่าสีฟ้าน่าสงสัยเด้อ ผมบ่ใจเด้อสีน้ำเงินน่ะ ผมบ่ใจ อืม มาอย่างต่อ อ๋อนสีม่วงโหวตสีม่วง ผมโหวตสีฟ้า ผมสงสัยสีฟ้า มันอาจจะมุดต่อไปหาสีขาวแล้วก็ฆ่ามันก็ได้ เออ ใครจะไปแน่ อืม สี่สามสองหนึ่งปะ มันโหวตกันละ สรุปคือ บ่มีไผออกแหมแล้ว โอ้เว้ย แต่เหลือ impostor คนเดียวเหรอ เนี่ยผมสงสัยสีฟ้าเนี่ย สีฟ้ามันเป็นหรือเปล่านะ ผมเลยโหวตเอ้ย สีดำ สีดำนี่ ผมอยู่แต่ตรงเนี่ย เออ ถ้าผมเป็นฆ่าตรกรแต่ผมก็คงฆ่าไปแล้ว มา อืม ผมเป็นมือใหม่ ผมคงมาฆ่าคุณหรอก มา ผมจะไปละ เอ้ย สีฟ้านี่แปลกๆนะ เนี่ยมันแปลกๆนะครับ แปลกๆ เดี๋ยวผมว่า ผมต้องทำ quest ก่อนบ่ มันทำ quest ดูแผนที่ครับ ไป ยังมามีใครฆ่ากันเลยกะ สีฟ้า สีฟ้านี่มันแปลกๆแตกอะ อืม ยังบ่มีใครฆ่าใครกันเลยอะ อืม จะได้โหวตสักทีเนี่ย คลิปยาวเกินไปก็บ่ได้เดี๋ยวเครื่องเต็ม ไป ผมจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละ จนกว่าจะมีคนฆ่ากันบ่ะ เออ มันบ่มีคนฆ่ากันนี่บ่สีส้มนี่ แต่ผมเลยบอก ผมเลย เอ้ย มันโหวตเหรอ ผมบ่แม่นเด้อ บลู มีคนโหวตบลูก็ บลูก็คือผมอะ ตอนนี้มีคนตายไปแล้ว ผมว่าคนที่ สีแดงหรือเปล่านะ ผมโหวตสีแดงแล้วกันครับ เรดนี่ ฮูชอ มีคนโหวตผมตัวหรอ มา อืม ตัวสีชมพูเนี่ยแก ผมว่าสีชมพูบ่แม่นเด้อ อ้าว อ้าว มันเป็น impostor กับสีชมพู โหวตผิดกันหมดนี่